สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่เดงัวงามก็แล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พ่อใหญ่เดสิพามา เลี้ยงงัวเก่าล่ะพี่น้อง มาเบิ่งอัน หูจักกับงัวพ่อใหญ่เด มีอยู่เจ็ดแปดตัวเก้าตัวนี่แหละครับ เอา อันนี้น้อง ฝันเด่นครับนี่น้องฝันเด่นอายุเดือนก็กว่าแล้วครับ นี่น้องฝันเด่น อันนี้ก็งัวพ่อใหญ่เดอีกตัวหนึ่งน้องเกียจาด อันนี้ก็ น้องจันฉายครับอันนั้นก็นอนอยู่น่ะน้องมะนาวอันนี้งัวพ่อใหญ่เดกันละเบิ้งฝันเด่น ตัวแรกนี่ก็คือน้องฝันเด่นของพ่อใหญ่เดอายุ อันนี้เป็นลูก kf สามสิบเอ็ด ครับ ตัวที่สอง น้องเห็ดไข่ครับพี่น้องน้องเห็ดไข่ตะหักตะหักออกได้สิบกว่ามือแล้วครับ อันนี้ก็ลูก kf สามสิบเอ็ด คือกัน น้องเห็ดไข่ งามงาม อันนี้ตัวที่สาม ตัวที่สามเนี่ยก็เป็น น้องแพงขวัญอันนี้แพงขวัญครับ น้องแพงขวัญ อันนี้เป็นตัวที่สามเป็นน้องแพงขวัญ ไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวที่สี่นี่ก็น้องมดดำครับ น้องมดดำ อันนี้ก็เป็น น้องมดดำลูกปีศาจแดงครับนี่ ตัวเข้มๆงามๆอันนี้ก็มาตัวที่ เท่าไหร่ล่ะฮะหนึ่งสองสามสี่ตัวที่ห้าครับพี่น้อง นี่งัวตัวที่ห้าของพญเด น้องฝันดี อันนี้ก็ลูก kf สามสิบเอ็ด ครับนี่ตัวแดงๆเนื้อหนังดีๆครับพี่น้อง ตัวที่ห้าน้องฝันดี อันนี้ก็เป็นตัวที่หกครับนี่ น้องแดงอันนี้ชื่อว่าน้องแดงครับนี่ อายุหกเจ็ดปีแล้วครับพี่น้อง น้องน้องแดงอายุหกเจ็ดปีแล้ว นี่ก็ตัวที่ตัวที่เจ็ดครับนี่ตัวที่เจ็ดชื่อว่า น้องทอฝันครับ อันนี้ก็ลูก kf สามสิบเอ็ด คือกัน เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยครับ ตัวที่แปด น้องเข็มทองอันนี้ พอแบบบ้านๆครับนี่พอแบบบ้านๆงามคือกัน อันนี้ก็ตัวสุดท้ายครับตัวตัวที่เก้าตัวที่เก้านี่ก็ ชื่อว่า น้องมอมแมมน้องมอมแมมครับพี่น้อง มอมแมมสมซื่อครับ เบิ่งเบิ่ง มีแตะขีดตมติดน้ำแข็งน้ำขา นี่แหละครับ งัวพญเด เอาละครับ พี่น้องคลิปนี้พ่อใหญ่เดก็ได้พาพี่น้องป้องไปมาเบิ่งงัวงามพ่อใหญ่เดครับ ชื่อเสียงเรียงนามของงัวแต่ละโตวของพ่อใหญ่เดเป็นจังไดม่วนบ่ครับพี่น้องชื่องัว งัวทั้งชื่อม่วนทั้งโตงามๆครับพี่น้องพ่อใหญ่เดก็ สมกับคำล่ำลืออยู่อันอันนี้ก็น้องฝันเด่นครับโอ้ขี้ดื้อบางครั้งเนี่ยน้องฝันเด่นนี่ดื้อดื้อ กับไผมักงัวคือพ่อใหญ่เดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เป็นกำลังแรงใจ เลี้ยงงัวไปนำเฮ็ดทงไร่ทงนา ปลูกมันโอ้เฮ็ดไปทุกอย่างนะครับนำท้องไร่ไปนาเฮาเลี้ยงงัวไป ถ่ายคลิปไปพร้อมนำเสนอคลิปดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับสวัสดีครับ